สารจากไพ่ภพภูมิที่จะสื่อถึงคุณนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้แบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเปิดใจรับฟังนะคะ นี่อาจจะเป็นพลังงานที่คุณกำลังรอคำตอบอยู่ก็ได้เปิดใจรับฟังนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครุครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรของคนที่มาเจอคลิปนี้ คุณแค่อนุญาตนี่คือคือพลังงานของคุณมาดูกันนะคะ ว่า ไพ่ภพภูมิอยากจะสื่อสารในเรื่องอะไรพยาพิเภกเห็นไหมคะ <laughs> ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ ครูรุครูบาอาจารย์ส่งคุณมานะคะ ดึงคุณมาครอบครัวพ่อพระศิวะนะคะ ดึงคุณมาพระผู้สร้างอุ้ยขนลุกจังเลยนะคะ นี่คือพลังงานที่ดีมาก มาดูใบแรกว่าท่านอยากสื่อสารอะไรขึ้นไพ่พยาพิเภกขึ้นมานะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้เป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลม รู้เท่าทันมีไหวพริบ มีความเป็นผู้ใหญ่สุขุมน่าเชื่อถือนะคะ บางคนเป็นครูครูบาอาจารย์ บางคนมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นหมอดูนักโหราศาสตร์ เป็นอาจารย์หรือเป็นคนที่ ช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ มีความรู้ทางโหราศาสตร์นะ ไพ่ใบนี้เป็นคนที่มีเซนส์ มีสัมผัสพิเศษ มีลางสังหรณ์ มีญาณหยั่งรู้ สามารถทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะ พลังงานของการได้รับชัยชนะนะคะ มีสติปัญญาความสามารถ ความรักที่ถูกชะตากำหนดมาแล้ว การเงินนะคะเป็นคนที่สามารถวางแผนการเงินได้อย่างเป็นระบบ ส่วนการงานนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา มีความสามารถโดดเด่นไม่เหมือนใคร สามารถจัดการปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี โอ้โห พลังงานนี้ดีมากนะคะ มาดูกันไพ่ใบที่สองอยากจะสื่อสารอะไรกับ บอกเลยค่ะ ว่าคนที่เข้ามานี่โชคดีมากนะคะ พลังงานความรักความอบอุ่น การเอาใจใส่การทนุถนอมนะคะ เป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์กับพ่อพระพิฆเนศนะคะ เห็นไหมข้างหน้านะคะ พระแม่อุมาเทวีนะคะ พระศิวะหรือมหาเทพนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นความรักที่บริสุทธิ์ รักจริงหวังแต่งรักที่มั่นคงนะคะ ใครที่คบกันอยู่ ถามว่าใช่คู่นะคะ ใช่คู่ครองไหมจะได้อยู่ด้วยกันไหมได้อยู่ด้วยกัน พลังงานของการแต่งงาน การจัดพิธีมงคลสมรสนะคะ มีเกณฑ์ ถ้าถามว่าจะมีบุตรไหม มีโอกาสได้บุตรนะคะ เป็นบุตรชายนะคะ พลังงานของการสร้างสรรค์ความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อบ้านสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ อู้พลังงานดีมาก การพบหุ้นส่วนนะคะ มีในเรื่องของความสนิทรักใคร่เหมือนคนในครอบครัว วันรวมญาติกันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ อ่า ครอบครัวมีอิทธิพลต่อชีวิตนะคะ บางคนแบบเออแบบให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก เป็นคนที่รักครอบครัวอยู่แล้วนะคะ จะได้รับทรัพย์สินมรดกจากครอบครัว การเงินนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวคอยโอบอุ้มอุปถัมภ์เงินทองไม่ขาดมือ ในส่วนของธุรกิจที่ทำภายในครอบครัวสืบทอดจากกิจการ สืบทอดกิจการจากตระกูลนะคะ สู่รุ่นสู่รุ่น เห็นไหม พลังงานใบนี้คือพลังงานของการได้รับนะคะ ความรัก การช่วยเหลือ การดูแล ใจเอาใจใส่อุปถัมภ์จากคนในครอบครัว หรือ เรามีหุ้นส่วนที่รักกันเหมือนคนในครอบครัวหรือเพื่อนหรือรู้จักใครแล้วเราจะรู้สึกว่าผูกพันเหมือนกับว่าเจอคนในครอบครัวนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่พระพรหมนะคะ ไพ่พระผู้สร้าง ใครเจอคลิปนี้ไปรับคำทำนายได้เลยนะคะ การกำเนิดสิ่งต่างๆ การริเริ่มความเจริญนะคะ กว้างขวางการขยายตัวนะ พลังงานของพรหมลิขิตเห็นไหม สิ่งที่ถูกกำหนดชะตามาแล้ว มันไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ ไพ่สองใบนี้ขึ้นมานะคะ พลังงานของการโอบอุ้ม การดูแลทนุถนอมนี่ก็ไม่ใช่ความบังเอิญนะนะคะ เป็นความหมายเดียวกันนะคะ พลังงานของคนที่มีคนเมตตานะคะ จริงๆเป็นคนที่เป็นไหมใครมาเจอคลิปนี้เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ดูแลครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ มีภาระที่ต้องดูแลนะ ใครที่ทำงานอยู่นะคะ แนะนำในเรื่องของงานออนไลน์ งาน ไอที ธุรกิจออนไลน์นะคะ ธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์นายหน้านะคะ จะเป็นนายหน้าขายที่ดิน นายหน้าออนไลน์ หรือค้าวัสดุก่อสร้าง นี่เห็นไหมไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ ไพ่หมอดูขึ้นมาขึ้นทั้งสองใบเลยนะคะ ไพ่โหนักโหราศาสตร์นะคะ ขึ้นมาเนี่ยนะ แสดงว่าคนที่มาเจอคลิปนี้หนึ่งอาจจะเป็นหมอดู อาจจะเป็นนักพยากรณ์ที่เข้ามาดูคลิปนี้ หรือกำลังคิดที่จะทำ กำลังคิดที่จะเริ่ม คุณมีเขาเรียกนะ มีความรู้ความสามารถหรือมีญาณอย่างรู้นะคะ คุณเป็นได้ทำได้นะนะคะ คุณทำได้นะ พลังงานของการได้มี ถามว่าจะมีบุตรไหมมีนะคะ ถามว่าจะได้แต่งงานไหมได้แต่งนะคะ การได้รับมอบหมายนะคะ ให้ได้ทำงานที่สำคัญ การทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ การลงมือนะคะ ทำงานด้วยความรู้ความสามารถของตนเอง หน้าที่การงานตำแหน่งใหญ่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ก็ตามมาด้วยภาระที่หนักเหมือนกัน แต่คุณผ่านได้ เพราะคุณเก่งอยู่แล้วนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามกฎแห่งกรรมนะ การเงินหาเงินเก่ง จับเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเห็นไหมคะ นี่คุณชอบอะไรที่มันใหญ่ๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการรับผิดชอบอะไรใหญ่ๆได้ มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเข้ามา support ในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะคอยประคับประคองดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ความรักจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะ ในเรื่องของคนโสดถ้าถามหาคู่ครองจะได้พบเจอผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีเกณฑ์มีคนอุปถัมภ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ ช่วยสร้างชีวิตเนาะ เข้ามาเนี่ยเฝ้าทนุถนอมเลยนะคะ รักแบบรักมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างชีวิตให้มีความมั่นคงนะ บอกเลยว่าอาจจะเจอคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดมีพันธะ แต่ถามว่าเป็นคู่กันไหมเข้ามาแล้วเขาจะทำให้เราดีขึ้น นี่คือพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้ เป็นพลังงานที่ดีทั้งสามใบ ถ้าคิดว่าเป็นพลังงานของคุณนะคะ น้อมรับคำทำนายและแชร์ออกไป เพื่อยืนยันว่านี่คือพลังงานที่รอคุณอยู่นะคะ